สวัสดีค่ะ เอนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amy Lifestyle ในนิวซีแลนด์ค่ะเพื่อนๆทุกคนคงจะสบายดีกันเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็กลับมาพบกับเอเช่นเคยค่ะวันนี้เอมีข้อมูลมีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ มีเพื่อนๆสอบถามเอเข้ามาเกี่ยวกับในคลิปคลิปหนึ่งที่เอพูดเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษเมื่อมาอยู่ที่นิวซีแลนด์แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่หลาย ๆ คนก็ค่อนข้างจะสนใจนะคะ วันนี้เอก็เลยนำข้อมูลและประสบการณ์ตรงของตัวเองที่เคยเรียนภาษาอังกฤษในนิวซีแลนด์มาฝากทุกคนกันค่ะ ตามเอไปฟังกันเลยค่ะว่าจะมีรายละเอียดอะไรบ้างค่ะ แน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าเมื่อมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศแล้วเนี่ยภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย เพราะในการใช้ชีวิตประจำวันจะต้องพูดคุยสื่อสารกันเป็นภาษาอังกฤษต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไปหาหมอไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือการทำงานนะคะ วันนี้เอมีประสบการณ์ตรงของตัวเองค่ะที่เอเคยเรียนภาษาอังกฤษที่นี่นะคะ ซึ่งเป็นสถาบันของรัฐบาลนะคะ เขามีการสอนที่แบบว่าทั้งเรียนในคลาสนะคะ เรียนในห้องเรียน แล้วก็มีการเรียนแบบตัวต่อตัวด้วยนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายตอนนั้นที่เอเรียนเนี่ยมีทั้งแบบฟรีด้วยแล้วก็แบบเสียเงินด้วยนะคะ ในส่วนการเรียนภาษาอังกฤษตรงนี้นะคะ เอจะพูดเฉพาะคนที่มีวีซ่าทำงาน แล้วก็อยู่ในนิวซีแลนด์แล้วเท่านั้นนะคะ และสถาบันที่เขาเปิดสอนภาษาอังกฤษนี้นะคะ เป็นของรัฐบาลนะคะ เพราะฉะนั้นการเรียนตรงนี้ก็ไม่ใช่ในการเรียนของโรงเรียนเอกชนนะคะ มีชื่อว่า English Language Partner นะคะ สถาบันนี้นะคะเป็นสถาบันของรัฐบาล เป็นสถาบันสอนภาษาอังกฤษสำหรับคนนิวซีแลนด์นะคะ คนที่เป็นพลเมืองของนิวซีแลนด์เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น resident หรือ PR หรือ citizen นะคะ แล้วก็ผู้ลี้ภัยที่ขอลี้ภัยเข้ามาอยู่ในนิวซีแลนด์ด้วยนะคะ ก็อาจจะมาจากต่างประเทศหลาย ๆ ประเทศ ภาษาอังกฤษของเขาก็อาจจะไม่พูดไม่ได้เลย หรือว่ายังพูดไม่เก่งพอนะคะ จุดประสงค์ของเขานะคะก็คือจะช่วยสำหรับคนที่ภาษายังไม่เก่งนะคะ ยังพูดไม่ได้อะไรเงี้ยให้ได้มีการพัฒนาทางด้านภาษาอังกฤษ เพื่อที่จะสามารถที่จะใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นได้อยู่ในนิวซีแลนด์ได้ สามารถที่จะพูดคุย ฟังพูดอ่านเขียน ก็จะมีการสอนทั้งการฝึกพูด ฟังอ่านเขียนนะคะ มีทั้งไวยากรณ์ grammar สามารถที่จะนำไปสมัครงานนะคะ ในอนาคตก็อยากจะสมัครงานที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้นใช่ไหมคะ เพราะว่าบางตำแหน่งก็ภาษาอังกฤษมีความสำคัญในการทำงานด้วย และในอนาคตสามารถที่จะไปเรียนต่อได้นะคะ เรียนในมหาวิทยาลัย หรือปริญญาโทปริญญาเอกต่อไปได้ด้วยค่ะ ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาพยายามที่จะช่วยเหลือพลเมืองบ้านเขาเนาะสถาบันนี้นะคะ เขาจะมีการสอนฟรีสำหรับคนนิวซีแลนด์เท่านั้นนะคะ ส่วนคนที่ มีวีซ่าทำงาน เอจะพูดในส่วนของคนที่มีวีซ่าทำงานนะคะ สามารถที่จะเรียนได้เหมือนกัน แต่ก็จะมีค่าใช้จ่าย นิดนึงนะคะ อาจจะไม่แพง โดยปกติแล้วสถาบันนี้นะคะ เขาจะได้งบประมาณมาก้อนหนึ่งสำหรับที่จะมาเป็นค่าใช้จ่ายในการสอน คนบ้านเขา เช่น ค่าของครูของอาจารย์ ค่าใช้จ่ายในเครื่องดื่มชากาแฟ แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟบางเมืองเนี่ยเขาจะให้เรียนฟรี เพราะว่าเขาอาจจะแบบประมาณว่ามีงบประมาณเหลือมานะคะ ส่วนคนที่ทำงานในนิวซีแลนด์เนี่ยอยากจะเรียนนะคะ ก็สามารถเรียนได้แต่ว่ามีการที่จะต้องเสียค่าใช้จ่ายประมาณหนึ่งนะคะ เรามาดูกันว่าใครที่สามารถจะเรียนได้บ้างนะคะ มีคุณสมบัติอะไรบ้างค่ะ คนที่สามารถที่จะเรียนได้นะคะ ในสถาบันของรัฐบาลนี้นะคะ ก็คือมีอายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไปค่ะ แล้วก็อาศัยอยู่ในนิวซีแลนด์ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ประเทศไทยเรียนไม่ได้นะคะ แล้วก็เป็นพลเมืองของนิวซีแลนด์ หรือคนที่มีวีซ่า ที่ถูกต้องมีวีซ่าทำงานอะไรประมาณนี้ก็สามารถเรียนได้ค่ะ แต่ว่าก็ต้องติดต่อทางศูนย์ที่เขาสอนนะคะว่าจะต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ จะต้องมีการสมัครเข้าไปก่อนนะคะ จะต้องเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ 2 ส่วนคนที่ไม่สามารถที่เรียนได้ในคลาสในสถาบันนี้นะคะ เป็นคนที่มีวีซ่าท่องเที่ยว วีซ่านักเรียน แล้วก็วีซ่าทำงานในวันหยุดของตัวเองนี่ไม่สามารถที่จะเรียนได้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่กำลังทำงานอยู่ มีวีซ่าทำงานในประเทศนิวซีแลนด์ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็อยากจะพัฒนาภาษาอังกฤษของตัวเองให้มากขึ้นค่ะ สามารถที่จะเรียนได้แน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะเรามาทราบกันว่าการเรียนแบบไหนบ้างนะคะ สถาบันนี้เขามีการสอนแบบออนไลน์ในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าก็เป็นสถานการณ์ของโควิดเนาะก็จะสอนผ่านระบบ ออนไลน์ที่เรียกว่า Zoom นะคะ เป็นกลุ่มก็จะมีนักเรียน นั่งเรียนหลาย ๆ คน แล้วก็มีอาจารย์สอนผ่านระบบออนไลน์ ต่อไปเป็นการเรียนในชั้นเรียนนะคะ ในคลาสเรียนนะคะ ก็มีการวัดระดับ ก่อนที่จะเข้าไปเรียนในคลาสนั้นด้วยว่าเขาอยู่ในระดับที่เท่าไหร่นะคะ จะภาษาอังกฤษไม่ได้เลย อาจจะระดับหนึ่งหรือว่าระดับ basic พื้นฐานนะคะ ก็จะมีหลายระดับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเข้าไปเรียน เขาจะมีการ test ภาษาอังกฤษของเราก่อนว่าเราอยู่ในระดับไหน แล้วก็เขาก็จะส่งไปเรียนในคลาสนั้นๆนะคะ มีให้เลือกหลายคลาสมากตั้งแต่คนที่พูดไม่ได้เลย จนแบบคนที่แบบพอที่จะ ได้ปานกลางขยับขึ้นไปเก่งเก่งมากเก่งมากๆอย่างเงี้ยนะคะไม่ต้องกลัวนะคะว่าเข้าไปแล้วฉันจะไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยก็คือถ้าคุณภาษาอังกฤษยังไม่ได้เนี่ยก็จะอยู่ในระดับ basic พื้นฐานเบื้องต้นก่อน ต่อไปนะคะเป็นการเรียนภาษาอังกฤษแบบการทำงานค่ะ การเรียนตรงนี้นะคะเป็นการเรียนสำหรับคนที่กำลังหางานนะคะ เขาก็จะมีการมาให้เข้ามาในคลาสมาเรียนนะคะ เพื่อที่จะฝึกภาษาเพื่อที่จะไปสมัครงาน ในบริษัทหนึ่งในสถานที่ที่จะไปสมัครงานนะคะ เพื่อที่จะสามารถ สมัครงานในงานนั้นๆให้ได้นะคะ เพราะว่าบางคนที่กำลังจะไปสมัครงานนี้ก็ยังไม่รู้ว่า ภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นจากตรงไหนบ้าง เราจะต้องฝึกตรงไหนบ้าง เขาก็จะช่วยสอนเพื่อที่จะไปหางานด้วยตนเอง และสามารถที่จะสมัครงานและได้งาน ต่อไปนะคะเป็นการเรียนที่บ้านค่ะ ก็ตัวนี้ก็เป็นการเรียนที่น่าสนใจตัวนึงนะคะว่าเอเคยเรียนตัวนี้มาก่อนนะคะ การเรียนที่บ้านนี่เขาจะ ให้เรียนกับครูตัวต่อตัวนะคะ ก็คือนักเรียนอย่างเช่นนักเรียน1คนหรือ2คนแล้วก็ครู1คนเนี่ยไปสอนที่บ้าน ก็คือเหมือนกับ เรียนกับคุณครูโดยตรงนี้ก็คือจะได้การเรียนที่แน่นแล้วก็ได้มากกว่าที่ไปเรียนในคลาสนะเอว่านะ เพราะว่าก็จะได้นั่งเรียนอยู่ใกล้ชิดกับคุณครูใกล้ชิดมากขึ้นเราไม่รู้อะไรเราก็สามารถที่จะถามครูตรงนั้นได้เลย ฟังสำเนียงคุณครูอย่างใกล้ชิดเลย แต่สำหรับคนที่ ไม่ชอบเรียนคนเดียวเหงาเนี่ยก็ไปเรียนแบบเป็นคลาสเรียนในห้องเรียนก็ได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องค่าใช้จ่ายกันนะคะ เอ๊ะค่าใช้จ่ายนี่ราคาเท่าไหร่เนาะในการเรียนเนี่ยที่เอพูดไปเบื้องต้นก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าเขาจะสอนฟรีสำหรับคนที่เป็นพลเมืองบ้านเขาเป็นคนนิวซีแลนด์นะคะหรือผู้ลี้ภัยที่ลี้ภัยเข้ามาขอเป็นคนนิวซีแลนด์นะคะ ก็ตรงนี้จะไม่มีค่าใช้จ่ายเลยแต่ถ้าสำหรับคนที่มีวีซ่าทำงานเข้ามาแล้วเนี่ยก็อยากจะเรียนแล้วก็อยากจะเรียนภาษาอังกฤษตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะไปสมัครเรียนได้นะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่แพงมากนะที่เอเคยเรียนมานะ ก็จะอยู่ที่ประมาณคอร์สหนึ่งเนี่ยประมาณ 5-60 ดอลเท่านั้นนะคะ เอไม่แน่ใจว่าต่อคอร์สหรือยังไงนะคะ ตอนนั้นเอเสียไป ประมาณ 50-60 ดอลนี่แหละ ก็ไม่ถึง100 ดอลนะคะ ก็ไม่แพงมาก และถ้าใครที่เป็นพลเมืองคนนิวซีแลนด์แล้วนะคะ ได้ Resident แล้วได้ PR แล้วได้ Citizen แล้วเนี่ย ไม่ต้องเสียค่าเรียนนะคะ ก็คือสามารถเรียนฟรีได้เลย ข้อต่อไปนะคะ ถ้าเราทำงานไปด้วยเนี่ย เราสามารถจะเรียนได้ไหม เราทำงานตอนเช้า เราทำงานตอนเย็น เราสามารถที่จะเรียนได้ไหม ตรงนี้นะคะเขามีคลาสเรียน เขามีคอร์สสำหรับคนที่ทำงานนะที่อยากจะเรียนภาษาตรงนี้ให้แน่นอนนะคะ ก็คือต้องดูช่วงเวลาของการที่เราสามารถที่จะเรียนได้เรียนช่วงเช้า เอเคยไปเรียนช่วงเช้านะคะ มีช่วง9โมง10โมงอะไรอย่างนี้ค่ะช่วงเช้าแล้วก็ อาจจะเป็นการเรียนเสาร์อาทิตย์วันหยุดอะไรอย่างนี้ก็มีเราสามารถจะเลือกให้เหมาะสมกับตัวเอง กับช่วงเวลาที่เราทำงานได้นะคะ ตามที่ตัวเองสะดวกนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานเนี่ยสามารถเรียนได้แน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะ ศูนย์ของสถาบันตรงนี้นะคะเขามีศูนย์ 22 ศูนย์นะคะในนิวซีแลนด์เลยเรามาดูว่ามีศูนย์ไหนบ้างค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ตรงนี้ด้วยนะคะคือว่าศูนย์นั้นเนี่ย มีที่อยู่ที่ไหนบ้าง ศูนย์แรกเลยนะคะ อยู่ในเขตของเมืองโอ๊กแลนด์ซิตี้นะคะและนะคะโอ๊กแลนด์ซิตี้นะคะโอ๊กแลนด์นอร์ทนะคะโอ๊กแลนด์เซาท์ไปเป็นของเกาะใต้เมืองเบนแฮมนะคะ เมืองไครสต์เชิร์ชค่ะดินิดินค่ะ อันนี้แฮมิลตันเป็นในส่วนของเขตโอ๊กแลนด์นะคะอินคูวากิวค่ะเป็นในส่วนของเกาะใต้ค่ะเลวินค่ะเลวินอยู่ในส่วนของ ตอนกลางของภาคเหนือที่ใกล้ๆเมืองเวลลิงตันนะคะ ใกล้ๆเมืองหลวงอะค่ะ ไปนะคะ Lower Hutt ค่ะ ก็อยู่ใกล้ๆเวลลิงตัน ไปนะคะเมืองเนเปีย เมืองเนลสันนะคะ เนลสันจะอยู่ฝั่งเกาะใต้นะคะนิวพมัทค่ะพาเมสตันนอร์ทค่ะโพเลรัวค่ะ โรเตรัวค่ะ ก็เทาโปค่ะ เมืองต่อไปนะคะทาลังกาค่ะ จะอยู่ในเขตของฝั่งโอ๊กแลนด์นะคะ ทีมารุค่ะ แล้วก็เมืองเวลลิงตันเป็นเมืองหลวงของนิวซีแลนด์ค่ะ วังกะนุยค่ะ เมืองสุดท้ายนะคะ วังกะเรค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็น 22 ศูนย์ของสถาบันที่เขาเปิดสอนในนิวซีแลนด์นะคะ สามารถติดต่อสมัครเรียนได้ตามศูนย์ที่เอขึ้นมาทั้งหมดนี้ได้นะคะสำหรับการสมัครนี่นะคะ ก็สามารถเข้าไปในเว็บของ English Language Partner ได้นะ เดี๋ยวเอจะขึ้นเว็บไว้ให้นะคะ เพื่อที่จะเข้าไปก็มีหน้าหนึ่งเขาจะเป็นหน้าที่ให้กรอกรายละเอียดเข้าไปว่าถ้าเราสนใจที่จะสมัครนะคะ ก็กรอกรายละเอียดเข้าไป แล้วเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมานะคะ ต่อไปนะคะเอจะมาเล่าประสบการณ์ที่เอเคยเรียนให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ช่วงแรกที่เอมานิวซีแลนด์ใหม่ๆเนี่ยมาเริ่มต้นที่ทางฝั่งเกาะเหนือก่อน แรกๆเนี่ยก็มาทำงานก่อนนะ แล้วก็อยู่ไปประมาณเกือบปีเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะภาษาอังกฤษเราไม่ดีเลย ภาษาอังกฤษแย่มากๆเลย ก็อยากจะมีการพัฒนาภาษาอังกฤษของตัวเองมากขึ้นนะลองหาที่เขามีที่สอนภาษาอังกฤษไหมแล้วพอดีว่าเอได้ยินมาว่าที่เมืองที่เออยู่เนี่ยเขามีศูนย์ที่แบบของรัฐบาลนะคะสอนภาษาอังกฤษฟรีด้วยนะ ตอนนั้นได้เรียนฟรีเลยนะ ก็เลยติดต่อไปแล้วเขาบอกว่าเอออยากจะได้ครูมาสอนที่บ้านไหมมีการสอนที่บ้านแล้วก็สอนที่คลาสด้วยนะ ตอนนั้นเมืองที่เออยู่เนี่ยก็คือไม่มีการสอนในคลาสเพราะว่าค่อนข้างที่จะไกลจากคลาสที่เรียนนะเขาก็เลยให้ครูมาสอนที่บ้าน แล้วช่วงนั้นเออยู่นะคะอยู่กันประมาณ 3 คนเนอะก็เลยได้เรียนภาษาอังกฤษกันทั้ง 3 คนเลย ครูเขามาสอนที่บ้านนะคะ 1 วันต่อ 1 อาทิตย์นะ แล้วก็การเรียนก็ประมาณแค่ 1-2 ชั่วโมงต่อวันเท่านั้นเองเขาจะมาสอนช่วงเช้าประมาณ9โมงถึง 10 โมงหรือ 11 โมงเนี่ยถ้าเอจำไม่ผิดนะ มีการสอนแบบว่าสอนคำศัพท์ สอนการแต่งประโยค คือไม่ได้สอนเหมือนโรงเรียนเอกชนที่เขาสอนแบบเคร่งครัดมากๆเงี้ยไม่ใช่นะคะ คือสอนแบบว่าไม่ได้เครียดมากสักเท่าไหร่นะ สอนที่จะว่าสอนแบบว่าให้ตัวเองพยายามที่จะ สามารถที่จะ ได้มีการนำในส่วนตรงนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้บ้าง บางวันเรียนคำศัพท์ เรียงประโยคอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบบใส่ คำศัพท์ลงไปในประโยคนั้นๆนะคะ จะได้มีการพูดคุยกันใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้น แล้วก็มีการสอบ test ด้วยนะคะว่าเราอะเรียนได้ในระดับไหนบ้างแล้ว ก็เขาก็จะมี iPad ของเขามาเครื่องนึง แล้วก็ให้เราเข้าไปทำข้อสอบ ในระบบของเขาก็จะมีเป็นเข้าไปทำข้อสอบในเว็บของเขานะคะ ก็เขาก็จะประมวลผล ว่านักเรียนคนนี้เรียนแล้วได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อยู่ในระดับเท่าไหร่ดีขึ้นไหมมีการพัฒนาการเรียนการสอนไปเรื่อยๆด้วยนะคะแล้วก็ตอนนั้นที่เรียนกันนะ3คนนะก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยก็เรียนแค่ อาทิตย์ละวันเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าวันอื่นก็ต้องทำงานด้วยเนาะก็เลือกเรียนวันที่เป็นวันหยุดของเรานะคะหลังจากนั้นนะคะเมืองอื่นๆที่เอได้ไปทำงานต่อนะคะเอก็พยายามติดต่อสถาบันในเมืองนั้นนะคะว่าเขามีสอนไหมไปโรงเรียนนะคะเราก็ได้ไปเรียนในคลาสของนักเรียนลองไปเรียนเปลี่ยนลองไปเรียนในคลาสบ้างพอไปเรียนแล้วเนี่ยมันไม่ชอบอะเพราะว่ามีคนจีนอะเรียนเยอะมากๆเกือบทั้งคลาสอะแล้วเขาจะพูดภาษาจีนกันอะเขาไม่พูดภาษาอังกฤษอะครูบอกว่าพวกเธอห้ามพูดภาษาจีนในห้องเรียนนะให้พูดแต่ภาษาอังกฤษเหมือนกับเราไปเรียนภาษาจีนมากกว่าเรียนภาษาอังกฤษเลยด้วยซ้ำมาก็เลยตอนนั้นก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยไม่เรียนแล้วเหมือนฉันได้ภาษาจีนมากกว่าภาษาอังกฤษลองติดต่อสถาบันเขาไปแล้วบอกว่าอยากจะได้ครูที่สอนตัวต่อตัวมากกว่าเขาก็เลยหาครู ที่สอนตัวต่อตัวมาเนี่ยมาให้นะลืมบอกไปว่าคุณครูที่เขามาสอนตัวต่อตัวให้เราเนี่ยเป็นครูอาสานะ เขาจะมีการฝึกคุณครูพวกนี้ก่อนนะคะเพื่อที่จะให้ผ่านในการที่จะมาสามารถมาสอนนักเรียนให้ได้ว่าเพราะว่าก็ไม่ใช่คุณครูอาชีพไงบางคนภาษาอังกฤษเขา ดีอ่ะแล้วเขาไม่ได้มีอะไรทำอ่ะคือเขาอยากจะมีงานอดิเรกเพิ่มขึ้นเนี่ยเขาก็เลยไปสมัครเป็นอาสาที่จะมาสอนภาษาอังกฤษตรงนี้คนที่อยากจะมาช่วยเหลือ ทางด้านภาษาให้คนอื่นได้มีภาษาที่ดีขึ้นในการไปใช้ชีวิตประจำวันได้มากขึ้นนะคะเราขอเข้าไปเราอยากจะได้ครูสอนตัวต่อตัวใช่ไหมเขาก็บอกว่าเดี๋ยวฉันต้อง ไปหาคุณครูก่อนนะว่า ในช่วงนี้มันมีครูว่างที่จะสอนไหม ในเวลาที่เราต้องการในวันหยุด ในวันที่เราสามารถที่จะเรียนได้เพราะเราต้องทำงานด้วยและมีวันหยุดแค่วันเดียวมันจะต้องให้ตรงกับวันที่คุณครูเขาสามารถที่มาสอนให้เราได้ด้วยไง ตอนนั้นก็เลยได้คุณครูผู้หญิงมาสอนนะคะคุณครูเป็นฝรั่งนะซึ่งเขาสอนดีมากเข้าใจมากแล้วเขาก็แบบสอนเขาก็บอกว่าเขาก็ถามเราว่าอยากจะเรียนอะไรอยากจะได้อะไรอยากจะรู้อะไรเราก็บอกว่าอยากจะเรียนแกรมมาเพราะว่าแกรมมาเราอ่อนมากๆเขาก็เลยหา วิธีการสอนที่เรียนทางด้านแกรมมาทางการแต่งประโยค ทางคำศัพท์ออกเสียงให้ถูกพอเอเรียนได้ไปสักพักหนึ่งเอต้องจำเป็นที่จะต้องย้ายเมืองนะก็เลยต้องยกเลิกการเรียนตรงนั้นไปก็ค่อนข้างเสียดายคุณครูเหมือนกันแล้วเมืองที่เอย้ายไปเมืองต่อไปก็ เอก็ไม่มีเวลาที่จะไปเรียนด้วยนะเพราะว่า งานยุ่งมากๆนะนี่ก็เป็นประสบการณ์หนึ่งนะคะที่เคยได้เรียนภาษาอังกฤษของสถาบันของรัฐบาลตรงนี้นะคะเอก็ได้เรียนฟรีด้วยนะคะเพราะว่าบางเมืองอ่ะเขาเหมือนกับมีงบประมาณที่เหลือจาก คนบ้านเขาไม่มาเรียนก็เลยมีโอกาสได้เรียนฟรีตรงนี้ก็ถือว่าโชคดีเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยคนเรียนเยอะไงแล้วคนต่างชาติเยอะขึ้นเขาก็เลยให้สิทธิ์ตรงนี้กับคนบ้านเขาซะมากกว่านะเพราะว่าเขาอยากให้คนบ้านเขาได้เรียนเต็มที่ คนที่เป็นคนทำงานหรือคนที่มีวีซ่าทำงานก็เลยต้องจ่ายเงินในช่วงหลังๆนี้นะคะ ก็อาจจะเสียคอร์สประมาณ 50-60 ดอลก็ไม่ถึง100 ดอลก็ไม่แพงมาก ก็ยังมีกำลังที่สามารถที่จะเรียนได้เนาะก็หลายๆ คนก็คงอยากจะเรียนภาษาอังกฤษเพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง พัฒนาภาษาอังกฤษตัวเองในการใช้ชีวิตประจำวันในการทำงานร่วมคนอื่นหรืออยากจะไปสมัครงานก็ได้เงินมากขึ้นใช่ไหมคะ วันนี้ก็มีข้อมูลดีๆ มาฝากเพื่อนๆประมาณนี้ค่ะเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษสำหรับคนที่มีวีซ่าทำงานนะคะ และอยู่ในนิวซีแลนด์แล้วนะคะมาฝากทุกคนกันถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะเอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอด้วยนะคะ แล้วคลิปต่อไปเนี่ยเอจะมีเกี่ยวกับคลิปการเรียนภาษาอีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็ฝากเพื่อนติดตามกันละกัน เป็นคลิปการเรียนภาษาคลิปอะไรนะคะ ก็จะนำมาฝากเพื่อนกันอีกค่ะ ถ้าเพื่อนต้องการอยากจะให้เอทำอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้ หรือว่าอยากจะสอบถามอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้ค่ะ ถ้าเอตอบได้จะมาตอบให้เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะส่วนนี้เอขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย